ต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการลุงแจ่มออนแอร์ครับพบกันทุกวันที่นี่นะครับตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาโดยประมาณนะครับวันนี้ผมอิทธิพัฒน์ครับรับหน้าที่ดำเนินรายการร่วมกับลุงแจ่มนะครับพี่วิทูลพึงประเสริฐสวัสดีครับลุงแจ่มครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ก็มาพร้อมหน้าพร้อมตานะครับสำหรับวันนี้วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศจากเรื่องของเมื่อวานนี้ก็มีการตอบปัญหาเครดิตบูโรกันวันนี้เราก็เข้าสู่ช่วงปกติ
ครับ อ๋อ ครับ
พูดคุยรับเรื่องร้องเรียนของชาวบ้าน
อืม ปัญหาชาวบ้านใช่ไหม
นะครับ ครับ
อืมปัญหาชาวบ้านนี่ถ้าหากว่าวันเนี้ยถ้าเราไป บอกผู้ว่าผู้ที่สมัครผู้ว่าเราจะบอกเรื่องอะไรบ้าง
อ่าครับ หลายๆคนตอนนี้ก็เท่าที่เราสำรวจการปัญหาการจราจร
อืม ครับ รถติดใช่ไหม
รถติด
อืม
เรื่องของปัญหาขยะมลพิษเรื่องของปากท้อง
ครับ ครับ แต่มีปัญหาหนึ่งที่ผมไม่ค่อยจะได้ยินแต่ทุกคนจะต้องเจอหมดนะครับแล้วก็เป็น
ปัญหาอะไรครับ
รถติดนี่ยังไม่ใช่ปัญหาโดยตรงของผู้ว่ากทมนะ
ครับ
กทมมีหน้าที่แค่ทำป้ายติดทาสีทางเท้าทางม้าลายเท่านั้นนะแต่ว่าทางเท้าเนี่ยผมไม่ค่อยได้ยินนะ
อ่า ครับ ปัญหาทางเท้าบางที่ซอยแคบ
ใช่ไหม
รถกีดขวางการจราจรเกิดปัญหาบางทีเกิดปัญหา
ทางเท้ามีไว้ทำอะไร
ทางเท้ามีไว้เดินครับ
เหรอ
ทางเท้ามีไว้เดินแต่บางทีตอนนี้คนก็ไม่ได้เดินนะ
<laughs> จริงป่ะ ที่ไหนก็มีไว้เดิน ที่ไหนมีไว้เดิน
ก็ในกรุงเทพมหานครนี่แหละเขาบอกมีไว้เดินแต่ว่าปัจจุบันเนี่ย
อ๋อเหรอเออครับ
ถูกเบียดเบียดบัง
อืม
ตามสถานที่ต่างๆอย่างเช่น
ไม่เขาบอกว่าต้องเอาไว้
หน้ารามคำแหงอย่างนี้
เขาว่าต้องเอาไว้ทำมาหากิน
ไม่มีทางเดินเลยนะ ครับ
อืมเพราะว่าเป็นการช่วยเหลือคนที่เขาเรียกว่าอะไรนะมีรายได้น้อยแต่จริงๆน้อยจริงป่ะก็ไม่รู้นะผมก็เห็นรายได้ดี
มีรายได้น้อย อืมขายดิบขายดีขนาดนั้น
รายได้ดีกันทุกคน
เป็นช่องทางทำมาหากินเลยแต่ว่าเดี๋ยวเขามีถ้าเลือกตั้งผู้ว่ากทมมาใหม่เห็นว่าบางบางคนจะเอาร้านค้าไปอยู่ในซอยอีกนะ
ใช่ไหมครับ ไหนฮะ เหรอ
จะยิ่งแคบไปใหญ่ไหมลุงแจม
ในซอยเดี๋ยวก็รถสวนกันก็ชกกันอีกอะดิ
ในซอย ชนเสยเอาไปด้วยเหมาหมดเลยเหมาหมดร้าน
ใช่ไหม ชก เวลารถสวนกันมันได้คันเดียวใครจะเป็นคนถอย
ครับ อืม
อย่างที่มีฮิตอยู่ในเว็บอยู่ตอนนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมใครถอยก็ไม่รู้ไม่มีใครยอมถอยสักคน
อืมแล้วก็ไม่ใช่แค่ในกทมนะเพราะหลายๆที่เขาก็มีปัญหาเหมือนกันหมดเรื่องของทางเท้าโดยเฉพาะ
<laughs> ครับ เออ ครับ
เมืองพัทยานี่ก็เป็นเมืองที่เป็นเมืองท่องเที่ยว
อ้าวเหรอ ระบาดระบาดไปแล้ว
เมืองท่องเที่ยวติดอันดับเหมือนกันสำหรับ
<laughs>
นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติรวมถึงคนกรุงเทพหรือทุกๆที่เขาก็จะมาเที่ยวกันที่นี่
ใช่ ครับ เขาบอกตอนนี้ไปนี่นะโดยเฉพาะตอนตรุษจีนเนี่ย
ครับ
คนจีนเยอะมากเลย
ครับ
แล้วยังมีตอนที่รัสเซียก็เยอะ
อืม
ชาวต่างประเทศใครมาตอนนี้ต้องไปพัทยากันทั้งนั้นแต่ทำไมชายหาดใช่ไหมเขาบอกว่าตรงชายหาดตรงตาลเนี่ยที่พัทยา
แม้ว่าอาจจะ อ่าฮะ
เขาบอกว่าเดินเดินกันไม่ได้เลย
โอ้ยปกติอันนี้เขาก็จะรู้กันดีนะยามบางทีกลางค่ำกลางคืนหรือว่าช่วงกลางวันเนี่ยคนเขาก็จะไปเดินไปเดินกันเดินชมวิวทิวทัศน์ชายทะลงชายทะเลอะไรกันบ้างแต่ปัจจุบันเนี่ยมันมันเปลี่ยนไปไงเพราะว่าร้านคงร้านค้าอะไรต่างๆที่ที่ร้องเรียนผ่านมายังลุงแจ่มของเราก็คือว่าปัญหามันก็คือว่าเจ้าของร่มแล้วก็เตียงผ้าใบเนี่ยเขานำทรายมาปิดตรงบริเวณของทางเดินจนเดินไม่ได้เขาบอกว่าตอนนี้คนต้องมาเดินบนถนนกันนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยคนต่างชาติบ่นกันมากเลยถึงความลำบากเพราะว่าเวลาที่จะเดินบนถนนเนี่ยนะครับทางเท้ามันก็ไม่มีเสียแล้ว
ครับ อืม ครับ ครับ อืม เอาเพราะฉะนั้นไปพัทยากันเลยไหม
ไปพัทยาเลยครับ
อ้าวรอสายอยู่แล้วนะครับ
ฮะ
ครับ
ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยนะครับ
ท่าน รองนายกใช่ไหมฮะ รองนายกเมืองพัทยารณกิจ
กับรองนายกเมืองพัทยาครับ
เอกสิงห์ใช่ไหมครับ
ครับ
สวัสดีครับท่านรอง
ครับสวัสดีครับคุณวิทูลคุณอิทธิพัฒน์ใช่ไหมครับสวัสดี
ฮะ
ครับ
ครับ
ครับพัทยาวันนี้รู้สึกว่าจะโด่งดังไปทั่วโลกเลยนะ
เป็นยังไงบ้างครับ ได้รับการแก้ไขเรียบร้อยแล้วหรือยัง
ครับผม
มา
ตอนนี้
ใช่ไหม
ฮะ
นักท่องเที่ยวมาเยอะไหมฮะช่วงตรุษจีนนี้ฮะ
เอ่อครับผมว่าคนเยอะจริงๆนะครับท่านนายกอิทธิพลคุณปลื้มเนี่ยท่านก็พยายามที่จะสร้างภาพนะครับ
ครับ
ครับ
ให้ดีนะครับแล้วก็ไปชักจูงไปรถโชว์มานะครับตอนนี้รัสเซียมาอันดับหนึ่ง
โอ้โห
อืม
นะครับแล้วก็จีนมาอันดับสองนอกนั้นก็อินโดอินเดียนะครับปีนึงเนี่ยคนเข้ามาเนี่ยเกือบสิบล้านคนแล้วที่พัทยานะครับ
ครับ
โอ้โห
อืม
อันนี้ว่าผมจะเข้าประเด็นเลยนะครับว่าพัทยาเนี่ยทำรายได้ปีนึงเนี่ยแปดถึงเก้าหมื่นล้านบาทนะครับเขาพยายามจะปั้นกันให้เป็นแสนล้านเนี่ยนะครับ
ครับ
โอ้โหครับ
ก็ คนเข้ามาเยอะแล้วคนท้องถิ่นก็เยอะแล้วคนที่อพยพเข้ามาทำมาหากินก็ก็เยอะนะครับ
ครับ
ตรงชายหาดเนี่ยเมื่อวานก่อนเนี่ยนะครับคุณจริยาโทรมาแล้วแล้วผมก็ไปดูแล้วนะครับก็ไปเคลียร์แล้วนะครับ
ครับ
ว่าชายหาดเนี่ยตรงตรงนั้นนะประมาณกิโลหน่อยๆนะครับเขาเรียกเขตปลอดปลอดเสียงสงบนะครับ
ครับ
ครับ
รถถนนนั่นเข้าใจผิดถนนนั่นก็เป็นถนนตัวหนอนที่ตอนสิบโมงเนี่ยตอนนี้เราปิดแล้วนะครับสิบโมงสิบโมงครึ่งเนี่ยถึงห้าโมงเย็นเนี่ยจะไม่มีรถวิ่งนะครับ
หมอครับ
คุณวิทูลครับ
ครับ
แล้วก็แล้วก็มีถนนเนี่ยจะเป็นวอล์กเวย์เล็กๆนะครับที่ไม่ใช่ถนนรถวิ่งที่เป็นตัวหนอนที่ผมเรียนเนี่ยประมาณหกเมตรเนี่ยนะครับไว้สำหรับขนของ
ครับ อืม
ขนของให้ชาวบ้านเขาอะไรเขานะเป็นหลังคอนโดด้วยนะครับตรงนี้เราก็ต้องเปิดให้เขาแต่เขาวิ่งได้หลังหลังห้าโมงเย็นไปนะครับ
ครับ อ๋อครับ
แล้วก็มีทางเท้าให้เดินแต่ว่าตรงนั้นน่ะมันเป็นเหมือนกับมันเป็นที่ต่ำน้ำเนี่ยจากคอนโดจากอะไรเนี่ยบนบนที่สูงนะครับพัทยาเนี่ยจะต่ำแล้วตรงนั้นชายหาดเนี่ยจะต่ำสุดน้ำทุกแห่งเนี่ยจะมารวมกันตรงนี้เลยครับคุณวิทูลคุณอิทธิ
อืม
ครับ
พัฒน์ชาวชาวผู้ประกอบการก็เลยจำเป็นที่จะต้องหนุนทรายเนี่ยลากทรายเนี่ยขึ้นมาให้สูงเพราะว่าน้ำเนี่ยมันจะเซาะแล้วก็เวลาถ้าเขาไม่ดูนะครับกลางคืนเนี่ยถ้าฝนตกหนักๆเนี่ยหน้าฝนเนี่ยนะครับเขาจะพัดเอาเอาล่มเตียงเอาอะไรต่างๆตู้ของของผู้ประกอบการเนี่ยลงทะเลหมดเลย
กันน้
โอ้โห
ก็เลยจำเป็นต้องทำแล้วผมไม่ดูแล้วนะครับเขาก็ทำเหมือนกับเป็นยกสูงขึ้นมาแล้วก็ผมให้ไปให้เขาทำเป็นลาดเอียงให้ให้ให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเขาเดินได้ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้นะครับเพราะว่าเราก็ต้องไปช่วยเขาเพราะว่าตรงนี้เมืองพัทยาเนี่ยท่านนายกอิทธิพลคุณปลื้มเนี่ยท่านกำลังจะทำท่อน้ำระบายน้ำเนี่ยรับน้ำฝนเนี่ยนะครับเพื่อจะให้ลงสู่ทะเลเนี่ยให้ได้มากน้ำจะได้ไม่ไม่ไปเซาะชายหาดแล้วเราก็กำลังท่านนายกกำลังเติมทรายชายหาดพัทยานะครับน่าดีใจนะครับสามกิโลเนี่ยนะครับเริ่มทำแล้วตรงโค้
ครับ ครับ
ำครับ
งดุสิตเลย
ครับ
นะครับร้อยเมตรแรกเนี่ยจะถมออกไปสามสิบห้าเมตรนะครับแล้วก็ปรับปรุงภูมิทัศน์ถนนชายหาดเนี่ย มามาคราวหน้าเนี่ยไม่กี่เดือนข้างหน้าเนี่ยถ้าถ้าคุณวิทูลคุณอิทธิพัฒน์มาเนี่ยจะเห็นนะครับถนนเราจะขยับไปแล้วก็ต้นไม้เนี่ยนะครับชายหาดเนี่ยนะครับเราก็จะนะครับให้ทางสวนนงนุชเนี่ยมาปรับภูมิทัศน์นะครับจะเป็นชายหาดเนี่ยเหมือนเมืองนอกเลย
อ้อ ครับ
อืม
โอ้โฮ
นะครับและชายหาดเนี่ยยาวไปสามสิบห้าเมตรด้วยนะครับต่อไปเนี่ยนะครับ
ครับ
ครับ
ครับเหมือน
ตรงนี้ก็จะเป็นภาพลักษณ์ที่ดีของเมืองพัทยาครับตรงนี้ก็เลยกลับเรียนว่านักท่องเที่ยวเนี่ยก็อาจจะไม่เข้าใจนะครับว่าธรรมชาติของบ้านเราเป็นอย่างนี้เขาก็เลยเห็นว่าเอ๊ะทำไมเอาทรายไปมูลอย่างเงี้ยใช่ไหมครับมัน
อ๋อ ครับ
อืม
จำเป็นจริงๆครับตรงนี้ผู้ประกอบการเขาก็ร้องขอเรามาบางทีเราก็ต้องเอารถเนี่ยนะครับแมสซี่เนี่ยไปช่วยเขาตักทรายนะครับเอามาถมอ่ะไม่นั้นเนี่ยมันจะเป็นนึกออกไหมครับน้ำมันจะเซาะเป็นร่องลึกเลยก็วางร่มเตียงอะไรต่างๆตรงนี้อันตรายนักท่องเที่ยวด้วยครับตรงนี้
อืม
ครับ
อืม
ก็กลับเรียนตรงนี้เลยครับผม
ครับแล้วทางผู้ประกอบการเขามีการคัดค้าน
ครับ
หรือว่ามีบางคนอาจจะไม่พอใจที่อาจจะทำมาหากินไม่ได้ ตรงนี้เรามีการแก้ไขปัญหายังไงครับ?
ใช่ผมไปวันนั้นเนี่ยนะครับผมลงไปเมื่อวานผมก็ลงไปพูดคุยนะครับเขาพอใจเพราะเราเนี่ยสนิทอยู่เราดูแลช่วยเหลือเขาอยู่ใกล้ชิดอยู่แล้วท่านนายกเป็นคนคุณปลื้มเนี่ยท่านก็ว่างท่านก็เดินไปดูเพราะว่าตอนนี้เรากำลังทำชายหาดทั้งหมดเลยอย่างที่ผมเรียนเนี่ยนะครับจะเสริมออกไปสามสิบห้าเมตรเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
อืม
แล้วก็จอมเทียนด้วยเราก็วางแผนไปเรื่อยนะครับแต่ว่าธรรมชาติเนี่ยเวลานี้นะครับพายุ depression ก็ยังเข้าอยู่ใช่ไหมครับเพราะนั้นเนี่ยเวลาฝนมาเนี่ยมัน gravity นะครับมันน้ำเนี่ยจากฝั่งบนน่ะนะครับจากคอนโดที่เจริญเติบโตเลยปิดบังทางน้ำอะไรต่างๆมันเนี่ยมันก็จะบ่าลงมาหมดเลยนะครับก็จะลงมาชายหาดเนี่ยนะครับก็จะแทงแทงทรายต่างๆเนี่ยที่อยู่ชายหาดเนี่ยนะครับหมดเลยที่พัทยาที่ต้องเสริมหาดก็เพราะอย่างเงี้ยนะครับน้ำทะเลเนี่ยกัดเซาะด้วยและน้ำฝนเนี่ยจากบนฝั่งเนี่ยนะครับก็พาทรายลงทะเลหมดไปอีกด้วยตรงนี้นะครับก็เลยต้องแก้ไขตรงนี้ท่านนายกก็ดำเนินการอยู่ตรงนี้ก็ขอกราบเรียนเลยนะครับว่าเป็นธรรมชาติแล้วผมก็ไปดูแล้วว่ามันไม่ชันนักใช่ไหมครับแล้วก็ให้เขาเนี่ยทำทางลาดให้บางบางบางส่วนที่ชันเนี่ยเขาก็จะเสริมบันไดเนี่ยเขาคุณวิทูลคุณอิทธิพัฒน์ครับ
ครับ ครับ อ๋อครับ ครับ
ผู้ประกอบการนะถ้าคุณเป็นเนี่ยคุณจะไปทำบังเพื่อไม่ให้เขามาเดินเล่นหรือมานอนอาบแดดมาใช้จ่ายเงินที่เตรียมคุณอ่ะ
ครับ
เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับเขาเนี่ยพยายามทำเพื่อให้ให้ผู้ให้ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสะดวกสบายที่สุดนะครับตรงนี้ครับ
อืม
เพราะว่า
ขอกลับเรียน
วครับ
หาดหาดหาดของเราก็สวยใช่ไหม
ครับ
ใช่ไหมคนก็
วางแผนไว้ก็
ใช่
ชอบอยู่แล้ว
ใช่ครับแล้วก็เขาทำเนี่ยเรียบสวยเลยเนี่ยเขาลากทรายจากทะเลมานะครับจากที่มันเป็นน้ำซ้อเนี่ยเป็นร่องลึกเป็นอะไรต่างๆพวกนี้ลากไม้โผล่เนี่ยเขาก็ยอมเหนื่อยกันเนี่ยก็ลากทรายลากอะไรอยากให้มาดูใ
น่าจะเสร็จครับ อ้อ ครับ อืม อ๋อแสดงว่า
ครับ
ช่ไหมครับ
ครับ
แสดงว่าในอนาคตนี่ก็จะสามารถเดินได้สะดวกสบายคล่องมากขึ้น
ใหญ่กว่านี้
แล้วก็อาจจะมีที่ทาง บางคนอาจจะมาเที่ยวปั่นจักรยานริมทะเล อันนี้ก็สามารถที่จะทำได้ด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับ?
มีเลยท่านนายกเอกพลปลื้มเนี่ยมีแผนไว้เลยว่าจะมีเป็น
ครับ
walkway แล้วก็เป็นเป็นที่จักรยานเพราะตรงนั้นอ่ะเป็นที่นิยมมากเรียกว่าเขตปลอดก็คือเขตสงบนะครับปลอดจากเสียงปลอดจากรถ
อืม
ก็จะให้ขี่จักรยานกัน แล้วก็จะทำที่สำคัญก็คือว่าตอนนี้ที่เขาทำเหมือนบังเกอร์ขึ้นมาเนี่ยเขาก็กันน้ำที่จะแทงของเขาลงทะเลไปใช่ไหมครับต่อไปเนี่ยถ้าเราทำ box culvert เนี่ยนะครับใหญ่ๆเนี่ยรองรับน้ำฝนในตลอดแนวเลยกิโลกว่าเนี่ยก็จบเรื่องแล้วก็ต่อท่อลงทะเลไปเลย ก็จะรักษาชายหาดได้อย่างดีเลยท่านนายกกำลัง ให้ช่างออกแบบประมาณการอยู่ครับตรงนี้ครับไม่ได้เพิกเฉยครับ
อ๋อ คาดว่าจะแล้วเสร็จสักประมาณสักระยะเวลาเท่าไหร่ครับ
เออตรงนี้ชายหาดพัทยาเนี่ยจะเริ่มทำไปก่อนนะครับแล้วไล่มานะครับก็ประมาณปีกว่าๆนะครับและตรงนี้นะครับท่านนายกท่านกำลังให้ช่างเนี่ยนะครับไปออกแบบประมาณการอะไรต่างๆพวกนี้และที่สำคัญที่สุดพอเราออกแบบประมาณการแล้วเนี่ยท่านนายกก็จะต้องไป
ครับ โอ้โห อืม
defend งบประมาณนะครับที่สำนักงบประมาณเนี่ยก็ส่วนกลางนั่นแหละนะครับถ้าให้งบประมาณอุดหนุนเรามาเนี่ยเราทำได้ทันทีครับตรงนี้ครับก็ฝาก
อืม ครับ
Komchadluek ด้วยแล้วกันนะครับว่าพัทยากำลังเติบโต
ฮะ ครับ
เพราะนั้นเนี่ยต้องการงบประมาณที่จะสนับสนุนเรื่อง facility ต่างๆพวกนี้นะครับสาธารณูปโภคเนี่ยเพื่อรองรับนะครับนักท่องเที่ยวให้เขาปลอดภัยให้เขามีความสุขนะครับแล้วก็ด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใสของพี่น้องชาวไทยเนี่ยเขาก็กลับมาเที่ยวบ้านเราเนี่ยก็จะเข้าเป้าของรัฐบาลที่จะปีห้าแปดที่จะทำรายได้มาให้เป็นสองล้านล้านบาทต่อไปนะครับเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยสำคัญอันดับหนึ่งนะครับตรงนี้
อืม ครับ แต่ในระหว่างที่เรารอนี่เราก็ชี้แจงทำ